ข้ามไหมข้ามไหม
ข้ามอยู่แล้ว
ขวา ขวาไป เออนั่งนิ่งหน่อย เออชัดน้ำเราน้ำมาเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไป
อ่อนไหมเนี่ย
อีกอีก
อ่อนไหมเนี่ย อ่อนเปล่า
อ่อนแล้ว
สวย โอ้โห ลูกเนี้ยมึงโดนดีสุดเลย
สวยกิฟแล้วกิฟแล้ว
สวยจัด
พัดพาเพื่อเสมอนะครับ ไม่ลง จะตามผมสอง point นะครับ บอยอาร์ตนะครับ เอ้ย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 
ทุกคนเป็นพยานนะครับโกบอยนะฮะไดมานี่ ตรงนี้นะครับ ดูคุณณฉัตรอยู่นู่น มองเห็นลูกไหมเนี่ย ลูกมันอะ นู่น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 นี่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 
Putting for birdie อีกแล้ว
นะครับปีมาจากตรงนู้นนะครับ เมาส์ลูกอยู่ไหนครับ นี่ครับ นี่จุดดูจุดตกก่อนนี่คืบเดียว
คือโอ้โหเกือบโหนวัน
จะลงให้
โดน โดนแดกนะ
แล้วโดนแล้ว